Ryan Little. <laughs>
ครบ เจ็ด วัน หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับท่านผู้ชมที่เราไม่ได้เจอกันนะครับและเราจะเจอกันในวันเสาร์แบบนี้ในทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับที่ Benz เอ็น เค นอนชมไลฟ์อยู่ที่บ้านนะครับเลือกรถสวยๆที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับและสัปดาห์นี้เนี่ยมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับมีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง ห้า คันด้วยกันนะครับยังไงวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมกับรถสปอร์ต สอง ประตู สี่ ที่นั่งนะครับจากค่าย สี่ ห่วงคันนี้สวยมากและก็ใหม่กิ๊บเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หนึ่ง นะครับ Audi เอ ห้า Coupe สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ ตัวท็อป S-Line นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทานะครับ Chronos Grey Metallic นะครับภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับแค่สีก็กินขาดแล้วนะครับท่านผู้ชมจะออกสีเทาอ่อนๆนะครับตัดด้วยขอบสีขาวๆนะครับรวมกับล้อนะครับรวมกับตัวหน้ากระจกรถเนี่ยสวยงามมากๆเลยทีเดียวและมาอยู่ในสไตล์รถที่เป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับถือว่าเป็นความแตกต่างที่ลงตัวมากๆเลยนะครับรุ่นนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวครับและเจ้า เอ ห้า คันนี้นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับ สองพัน ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์เจ็ด สปีดนะครับท่านผู้ชมในส่วนของชุดแต่งการตกแต่งต่างๆเนี่ยคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับชุดแต่ง S-Line รอบคันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสวยงามมากๆโดดเด่นตั้งแต่กระจังหน้าสัญลักษณ์สี่ห่วงนอกจากกระจังหน้าแล้วนะครับในส่วนของกันชนเนี่ยนะครับมีความดุโหดมากๆรวมถึงตัวไฟด้วยนะครับดีไซน์รุ่นใหม่นะครับไฟออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้มาพร้อมไฟหน้าระบบ Matrix แอล อี ดี นะครับในส่วนของทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยเราจะเห็นถึงความโดดเด่นในสไตล์ของตัวรถนะครับนี่ก็คือรถคูเป้นะครับจากค่าย Audi นะครับถ้าให้เทียบตัวชนกับ Mercedes-Benz นะครับก็จะเป็นตัวชนกับ C-Class นะครับถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับห้าก้านคู่ขนาด สิบเก้า นิ้วด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ diffuser ปลายท่อคู่พร้อมชื่อรุ่นนะครับ เอ ห้า นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะครับจะมีสัญลักษณ์ สี่สิบ ที เอฟ เอส ไอ สัญลักษณ์ของตัวเครื่องยนต์นั่นเองเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับการตกแต่งของ Audi นะครับจะเน้นอุปกรณ์น้อยนะครับมีความมินิมอลสวยงามมากๆและแน่นอนครับมาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะครับพร้อมปุ่ม multifunction และยังมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบ memory นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ ได้ สาม โซนนะครับ มี Paddle Shift Gear มาให้ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ และตัวกุญแจก็เป็นแบบ Comfort Key ด้วยนะครับ มีระบบ Navigation การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็มี Bluetooth ยู เอส บี แล้วก็หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ย เป็นแบบ Visual Cockpit Plus นะครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว โดยรวมแล้วคันนี้นะครับ ความสวยงามความสปอร์ตจัดเต็มเลยทีเดียว และคันนี้สภาพใหม่กิ๊บเพราะว่าเป็นรถปีใหม่มากๆเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยทีเดียวมาพร้อม warranty จากศูนย์ Audi Thailand ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับราคาสุดพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตคูเป้ซีดานจัดมาให้สวย ๆ โดน ๆ รุ่นพิเศษต้องคันนี้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Facelift รุ่นพิเศษนะครับ White Art Edition นะครับ มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับ ภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถขายดีตลอดกาลเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับรถสปอร์ตคูเป้สี่ประตูซีดานนะครับ เน้นความสปอร์ตนะครับ เน้นความสวยงามชุดแต่งเต็มเครื่องยนต์แน่น และคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นที่ท่านผู้ชมหลายคนถ้าจะหา ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ สักคันเนี่ยนะครับต้องตามหาแน่นอนสำหรับรุ่น White Art Edition นะครับและคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับเป็นตัว top option อยู่แล้วนะครับเป็นตัวรุ่น Minor Change Facelift ด้วยนะครับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับได้ไฟหน้านะครับเป็นตัว แอล อี ดี High Performance นะครับล้อ Mac AMG นะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับมีระบบ Keyless Go มาให้นะครับมาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับและที่สำคัญนะครับรุ่น White Art Edition ภายนอกเนี่ยตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับจะมีสีดำ High Gloss นะครับใส่อยู่นะครับท่านผู้ชมในตัวของตัวขอบกรอบประตูนะครับรวมถึง diffuser ด้านหลังนะครับจะมีสีดำ High Gloss สวยงามมากๆจริงๆ และเปิดเข้ามาภายในนะครับท่านผู้ชมรุ่น White Art Edition นะครับก็คือแถบสีขาวที่อยู่ตรงตัวเบาะนั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับจะมีกรอบของตัวช่องแอร์นะครับรวมถึงขอบ belt ที่เป็นสีขาวตามชื่อรุ่นเลยนะครับ White Art Edition แต่ตัวตกแต่งภายในเนี่ยก็เป็นรุ่นตัวท็อปของ ซี แอล เอ เลยทีเดียว ได้เบาะทรง Artico นะครับเป็นหนังสลับกับตัว Alcantara นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต สามก้านท้ายตัด พร้อมปุ่ม multifunction นะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ รุ่นตัว Minor Change แบบนี้นะครับมาพร้อมไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียว มีความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังเนี่ยนั่งกำลังพอดีเลยทีเดียว และคันนี้สภาพสวยงามเพราะว่าวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะครับรถสภาพแบบนี้หายากจริงๆนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สองหมื่นกับ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทคุ้มมากๆเลยครับ อีกสักหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมคันนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับและก็สภาพแบบนี้นะครับด้วยตัวชุดแต่งตัวท็อปแบบนี้นะครับคันนี้ขายดีขายไวแน่นอนครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่สาม Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวรถเนี่ยเป็นตัวรุ่นก่อน Minor Change นะครับตัวบอดี้ขนาดเครื่องยนต์เนี่ยเท่ากันเลยนะครับมีชุดตกแต่งนะครับแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยแต่ราคาดีมากๆเลยนะครับคันนี้เพียงแค่ หนึ่ง ล้านนิดๆเท่านั้นและราคาแบบนี้มาเร็วไปเร็วตลอดเลยทีเดียวในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับคันนี้ก็เป็นตัวท็อป เอ เอ็ม จี เช่นกันนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับได้ไฟหน้านะครับระบบไบซีนอนล้อแม็ก เอ เอ็ม จี นะครับขนาด สิบแปด นิ้วมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof มาให้และแน่นอนครับไฟท้ายยังเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น ซี แอล เอ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเป็นเบาะทรงอาร์ติโก้นะครับด้านข้างเนี่ยเป็นตัวหนังนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดงตัวพวงมาลัยก็เป็นตัวท็อปนะครับสปอร์ตสามก้านท้ายตัดนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package ครบเลยทีเดียวมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับหน้าจอคอนโซลกลางมีโหมดการขับขี่ให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมดสปอร์ตโหมด manual ที่นั่งด้านหลังเนี่ยกำลังพอดีและคันนี้นะครับท่านผู้ชมนอกจากจะราคาดีแล้วนะครับรถยังวิ่งน้อยต่างหากรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับอยู่ที่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตกันบ้างนะครับ คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อย รถสวยราคาดีเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถอเนกประสงค์ทรงสปอร์ตขนาดกลาง mid-size ยอดนิยมในบ้านเราณเวลานี้เลยทีเดียวนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับ กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ full time เลยทีเดียว เป็นตัว top option ด้วยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ กระจังหน้าสุดสวยนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ช่วงล่างยกสูงกำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ไม่สูงจนเกินไปนะครับท่านผู้ชม และคันนี้นะครับ ความสวยงามมองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์ สี่ ประตูท้ายตัดนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ และยังมาพร้อมกับหลังคาแก้วซันรูฟนะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายสุดสวยนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและระบบ Hand Free Access นะครับ เห็นเป็นตัวคูเป้แบบนี้นะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวรถเนี่ยจะตกแต่งออกแนวสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction เบาะปรับไฟฟ้า ระบบ Memory Package นะครับ กล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System และรุ่นเครื่องยนต์เบนซินแบบนี้นะครับมาพร้อมระบบความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยนะครับนั่นก็คือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินั่นเองหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมีโหมดต่างๆเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธนะครับ ยู เอส บี นะครับโหมดการขับขี่ก็มีมาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับมีไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ สาม สีด้วยกันนะครับและที่สำคัญครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นรถปีใหม่แล้วก็วิ่งน้อยมากๆนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับท่านผู้ชมซื้อไปแล้วเนี่ยใช้จริงจังได้เลยนะครับเน้นลุยเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปเลยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับชื่อรุ่นนี้นะครับได้ยินอยู่แล้วนะครับเน้นความแรงนะครับเน้นสมรรถนะดีเยี่ยมที่สำคัญนะครับพร้อมลุยกับท่านผู้ชมเนี่ยไปได้ทุกที่เลยทีเดียวคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบ สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับใต้รถเนี่ยนะครับจะเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับยกสูงนะครับและเป็นรุ่นตัวท็อปด้วยนะครับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับท่านผู้ชมและยังมาพร้อมการปรับเบาะระบบไฟฟ้านะครับและระบบ Memory Package นะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยมีโหมดต่างๆเนี่ยให้เลือกอย่างครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ยู เอส บี โหมดการขับขี่ก็มีทั้งหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับและก็รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะครับหาตัวออปชันนี้ยากมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับคันนี้ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเห็นด้านหน้าเนี่ยจะเป็นดาวกระจกนะครับมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับเน้นรถใช้ส่วนตัวหรือใช้ครอบครัวก็ดีคันนี้ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบคันไหนแบบไหนนะครับต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลยสัปดาห์นี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่าสัปดาห์หน้า อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
Japan.